รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนนะครับของเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับเรียกว่าเป็นเดือนที่เปลี่ยนศักราชใหม่เรียบร้อยและก็เป็นปีมะโรงโดยสมบูรณ์ด้วยและมีเหตุการณ์สำคัญนะครับครั้งประวัติศาสตร์ก็คือดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประธานแห่งความมงคลความสุขต่างๆนะครับมีการย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์โดยที่ย้ายเรียบร้อยตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนนะครับและจะอยู่ตรงเนี้ยตอนนี้ก็คือย้ายเสร็จไปอยู่ที่ราศีพฤษภไปร่วมกับดาวมฤตยูนะครับจะอยู่ตำแหน่งนี้ ยาวตั้งแต่สามสิบเมษายนสองห้าหกเจ็ดถึงสิบสามพฤษภาคมสองห้าหกแปดเลยเรียกว่าจะเป็นหนึ่งปีแห่งการกอบโกยทุกลัคนาเลยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของความสุขความเจริญนะความสำเร็จสมปรารถนาดาวครูบาอาจารย์ไปอยู่ตำแหน่งการเงินของดวงเมืองและดวงโลกนะครับตรงนี้ก็จะส่งผลดีในเรื่องของการเงินในทุกๆลัคนานะซึ่งตรงนี้อาจารย์ได้ทำคลิปดาวพฤหัสย้ายไว้ให้แล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูก็ไปกดดูลิงก์ท้ายคลิปนี้ได้นะครับอาจารย์จะใส่แปะลิงก์เอาไว้ให้นะไปดูกันว่าแต่ละลัคนาจะเป็นยังไงนะครับส่วนใครที่ชอบความมงคลต้องการให้มีความมงคลเพิ่มขึ้นนะครับอาจารย์ก็มีวัตถุมงคลพิเศษนะครับตามปรัชญาของชาวจีนเลยเรียกว่าน้ำเต้าทองเรียกทรัพย์นะครับเป็นศาสตร์วิชาโบราณของชาวจีนนะครับใช้สำหรับปรับฮวงจุ้ยนะพกติดตัวเป็นความมงคลดึงดูดโชคลาภโภคทรัพย์ต่างๆอาจารย์ได้พุทธาภิเษกในวันเสาร์ห้าด้วยในวันที่สิบสามเมษายนที่ผ่านมานะครับเรียกว่าจะเป็นหนึ่งปีแห่งการกอบโกยนะครับมีของมงคลติดตัวให้เป็นขวัญกำลังใจนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เพราะจำนวนจำกัดนะครับ
น้ำเต้าทองของมงคลเรียกทรัพย์ เนื่องในโอกาสเถลิงศกเปลี่ยนศักราชปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับดาวพฤหัสที่จะย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ เพิ่มความโชคดีให้มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา เรียกโชคลาภเพิ่มความร่ำรวยกักเก็บเงินทองให้เพิ่มพูนทวีมีเหลือเก็บ เป็นหนึ่งในห้าของมงคลตามปรัชญาของชาวจีน ใช้สำหรับปรับแก้ฮวงจุ้ยเพื่อความเป็นสิริมงคล ดึงดูดความโชคดีแบบไม่มีสิ้นสุด รักษาโรคภัยไข้เจ็บ ปรับธาตุในร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ เพิ่มความโชคดีตามหลักพราหมณ์โบราณ ด้วยธัญพืชมงคลข้าวเก้าสี ดึงดูดให้มีกินมีใช้ เงินทองไม่ขาดมือ มีความเจริญงอกงามรุ่งเรือง อุดมสมบูรณ์ตลอดไป ส่งเสริมให้ดวงขึ้นไม่มีตก ไม่อับจนหนทาง ข้าวเก้าสีในน้ำเต้าทอง ของวิเศษมหามงคล รวมพลังธาตุ ปรับสมดุล ดึงดูด ความอุดมสมบูรณ์ ทั้งโชคลาภ โภคทรัพย์ เคล็ดลับความมงคล แห่งศาสตร์วิชาโบราณ ผ่านพิธีพุทธาภิเษกเข้มขลัง สวดเจริญพุทธมนต์ อธิษฐานจิต เจ็ดวัน เจ็ดคืน ในฤกษ์เสาร์ห้า เพื่อเป็นเครื่องรางนำโชค ส่งเสริมความสำเร็จ ความสมบูรณ์ บริบูรณ์ เสน่ห์เมตตามหานิยม มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู สนใจบูชาด่วนจำนวนจำกัด ได้ที่ Line at Open Down
ดวงแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ ลัคนาสิงห์พฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับชาวลัคนาสิงห์เนี่ยดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์นะครับตั้งแต่ต้นเดือนนะครับดาวอาทิตย์โคจรอยู่ภพสุภะสุภะก็หมายถึงความบริบูรณ์ความสุขความเจริญของชีวิตนะครับและได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นถึงมหาอุดด้วยมหาอุดก็คือจุดที่ส่องสว่างที่สุดของดวงชะตาเลยนะเรียกว่าเป็นดวงขาขึ้นนะครับและเป็นจุดสูงสุดนะจะมีโอกาสมีความสำเร็จมากมายทีเดียวแล้วก็ชาวลัคนาสิงห์เนี่ยจะมีจิตใจมุ่งมั่นและมั่นใจเต็มเปี่ยมด้วยพลังนะครับที่จะก้าวเดินขับเคลื่อนในสิ่งใหม่ๆนะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสนะครับซึ่งเป็นประธานแห่งความสุขความเจริญประธานแห่งสุภเคราะห์นะได้ย้ายราศีเข้าสู่เรือนการงานนะครับแล้วก็ร่วมกับดาวมฤตยูด้วยตรงนี้จะส่งผลดีนะในเรื่องของการงานโดยเฉพาะเลยโดยเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะมีดวงดาวหลายดวงนะครับเข้าสู่เรือนการงานเลยจะทำให้ชาวลัคนาสิงห์เนี่ย จิตใจมุ่งมั่นกับงานจิตใจขับเคลื่อนกับงานทำงานเพื่อสร้างเงินสร้างอนาคตนะครับให้เกิดความสุขความสบายใจเพียงแต่ว่าอาจจะมีความกังวลลึกๆนะบนความมุ่งมั่นต่างๆบนความมั่นใจต่างๆแต่ก็ยังแอบมีความกังวลเนื่องจากอิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่ยังมาเล็งดวงชะตาอยู่นะตรงเนี้ยแต่ถึงแม้กังวลนะชาวสิงห์ก็สู้สุดใจเลยล่ะนะครับ วันที่เจ็ดพฤษภาคมเนี่ยดาวพระพุธโคจรเสริฐเสริฐคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วเข้าสู่เรือนสุภะนะดาวพระพุธก็คือเป็นเจ้าเรือนลาภะเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระกระดุมพระหมายถึงการเงินเป็นหมายถึงโอกาสต่างๆเข้าสู่เรือนสุภะนะตั้งแต่เจ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปจะส่งผลดีให้ชาวลัคนาสิงห์เนี่ยมีโอกาสสำเร็จวาจาจะเป็นมหาลาภการเจรจาการค้าการพูดการโน้มน้าวจะส่งผลดีนะทำให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนานะครับฉะนั้นชาวลัคนาสิงห์ทั้งหลายนะครับต้องใช้การโน้มน้าวการพูดการเจรจานะทุกอย่างจะนำสู่ความสำเร็จความเจริญนะครับวันที่สิบสี่พฤษภาคม ดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์นะครับจะมีการย้ายราศีเข้าสู่เรือนการงานตรงนี้ตั้งแต่วันที่สิบสี่เป็นต้นไปเนี่ยจะส่งผลให้ชาวลัคนาสิงห์เนี่ยจิตใจมุ่งมั่นกับงานหมกมุ่นอยู่กับงานจัดการสิ่งใหม่ๆและจะได้กัลยาณมิตรที่ดีมาช่วยส่งเสริมในเรื่องการงานเพราะดาวอาทิตย์เข้าไปร่วมกับดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นคู่มิตรกันอยู่แล้วนะครับก็จะส่งผลดีเรื่องการงานโดยเฉพาะคนที่ดีลงานกับต่างประเทศทำงานต่างถิ่นต่างที่หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีพวกนี้นะครับจะส่งผลดีให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปดาวพระศุกร์โคจรเสริฐย้ายราศีเข้าสู่เรือนการงานอีกแล้วนะอย่างที่อาจารย์บอกในต้นคลิปคือจะมีดาวหลายดวงเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรือนการงานและตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับโคจรเข้าเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการงานนะในเรือนตัวเองเนี่ยเกษตราธิบดีหมายถึงหนักแน่นมั่นคงมีกำลังฉะนั้นงานจะมีความก้าวหน้าเกิดความสำเร็จสมปรารถนาให้เห็นได้บางคนที่หว่านพืชเอาไว้แล้วหว่านเมล็ดพันธุ์เอาไว้แล้วมีความตั้งใจมุ่งมั่นมันจะเกิดผลสำเร็จให้ชื่นใจตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับบางคนมีโอกาสได้เดินทางบางคนมีโอกาสเดินทางต่างประเทศบางคนมีโอกาสได้เดินทางความร่วมมือต่างๆนะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือและได้เครดิตด้วยเกิดความสบายอกสบายใจในเรื่องหน้าที่การงานนะครับ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับดาวพระพุธเสิร์ชอีกเสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วเข้าสู่เรือนการงานอีกเนี่ยครับและเข้าไปรวมกันกับดาวศุภเคราะห์ต่างๆอยู่ในเรือนการงานจะส่งผลดีให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองงานสร้างเงินเงินสร้างงานงานเนี่ยจะมาจากทุกทิศทุกทางเลยจะมีคนให้ช่วยเรื่องงานตรงนู้นตรงนี้มีคนเอางานมาให้มีคนสนับสนุนการงานเรียกว่าบรรลุวัตถุประสงค์ของตัวเองเกิดความสำเร็จสมปรารถนามีบุญกุศลหนุนนำเนื่องจากดาวพระเกตเนี่ยเข้ามาเล็งดวงชะตาด้วยร่วมกับดาวพระเสาร์อีกนะครับเรียกว่าพอส่งกำลังให้เนี่ยบุญกุศลหนุนนำฟ้าเปิดงานเจริญรุ่งเรืองเงินไหลมาเทมานะครับเกิดความสำเร็จสมปรารถนาดีเยี่ยมนะครับ ตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชคนะครับ เจ็ด เก้า สี่ หก ห้า ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว และเป็นธรรมเนียมของทุกปีนะครับในเดือนพฤษภาคมเนี่ยอาจารย์ก็จะมีการสอนสมาธิปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานนะครับสอนฟรีเลยใครที่สนใจอาจารย์ก็จะถ่ายทอดวิชาตามแนวทางบรมครูหลวงปู่โลกอุดรปู่ฤาษีพรหมนารอดนะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์ก็สามารถเรียนออนไลน์ได้นะเป็นธรรมเนียมของทุกปีนะครับเดือนพฤษภาก็ถือว่าเป็นเดือนเกิดของอาจารย์นะถ่ายทอดวิชาวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานนะครับให้กับผู้สนใจทั่วไปนะโดยจะสอนสดเนี่ยนะครับมาเรียนกันที่สถาบันพลังพุทธานุภาพนวมินทร์เก้าสิบแปดเนี่ยในวันอาทิตย์ที่สองและสี่ของเดือนพฤษภาคมนะครับก็คือวันที่สิบสองพฤษภาคมและยี่สิบหกพฤษภาคมท่านใดสนใจก็ติดต่อลงทะเบียนกันได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาอาจารย์ลงคลิปอะไรไปเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนให้รู้นะครับเพราะมีคลิปความรู้อะไรต่างๆมากมายทีเดียวใครที่สนใจในเรื่องพัฒนาตัวเองความรู้สมาธิปฏิบัตินะครับเรื่องเล่าโลกทิพย์ต่างๆก็สามารถเข้าไปติดตามชมนะครับในเว็บไซต์ของอาจารย์เนี่ย ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะครับคือสะกดตรงตัวเลยเข้าไปดูมีทั้งหนังสือมีตำรานะให้ความรู้ต่างๆรวมถึงคลิปที่อาจารย์ไลฟ์สดตอบคำถามต่างๆเป็นความรู้ให้กับตนเองนะครับส่วนใครสนใจอยากจะพูดคุยกับอาจารย์สดๆเลยอาจารย์มีไลฟ์สดทุกวันนะครับ สิบโมงถึงเที่ยงแล้วก็วันพฤหัสวันศุกร์สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับก็มาติดตามมาพูดคุยกันได้หรือไม่มีเวลาชมไลฟ์สดนะครับก็จะมีกลุ่ม Open Chat นะครับเป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะท่านสามารถกดที่ลิงก์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปอาจารย์นะครับมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนครับ